โอเคครับ มาต่อจากเมื่อกี้นะครับ โอเค ที่ผมจะ craft เมื่อกี้ก็คือ piston นะครับ piston นะครับ ซึ่งมันต้องวางอย่างนี้นะครับ ก็คือ cobblestone สี่อัน แล้วก็เหล็กตรงกลางนะครับ ก็จะได้ piston นะครับ piston อันนี้ piston แล้วก็ dispenser นะครับ dispenser มันต้องใช้ธนู แต่เรายังไม่มีธนูครับ โอเค แล้วเราสอนเกี่ยวกับ อ่า นี้ก่อนนะครับ ก็ redstone เนี่ย จะทำงานได้เนี่ย สมมุติเราวางอย่างนี้ไปใช่ไหมนะ มันก็จะ แล้วเราบวกกับอันนี้นะครับ ดีเป็นไอตัวนี้นะครับ เป็นตัวดันนะ ไว้สำหรับดันบล็อกต่างๆ เช่น อ่ะ อันนี้บอกที่การใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ใช้ใช้เหยียบนะครับ ก็คือหรือจะใช้อย่างนี้ก็ได้ เอ้ย เอายังไงวะ ลืมอ๋อ นี่ layer นะครับ layer หรือว่าจะใช้เป็นแผ่นเหยียบแบบไหนก็ได้ครับ ก็คือถ้าเราไปเหยียบฟึบ มันก็จะดันบล็อกนะครับ ที่เราต้องการดันออกไปให้นะครับ หินมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ก็นะ ก็เป็นการทำเป็นเหมือนเป็นว่าเป็นดันบล็อกอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เราก็สามารถใช้กับ layer ได้นะครับ สมมุติว่าแล้วก็เอา pressure plate จะวางอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะวางตรงข้างบนนี้ ตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันไกลเกินนะครับ ตรงนี้ฟึบนะ มันก็จะดันหินมาให้นะครับ เอาเอาเฮ้ย อ่า มันก็จะดันมาให้นะครับ โอเค เนี่ยครับ ก็คือการใช้ piston อย่างง่ายๆนะครับ หรือถ้าเรานะครับ อยากจะเปลี่ยนการใช้แบบว่าสมมติตรงเนี้ยมันเป็นที่ไม่ว่างนะครับ เราจะเอามาวางไว้ตรงนี้ อ่ะ เราจะเอามาวางไว้ตรงตรงนี้นะครับ แต่ว่า piston มันดันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำอย่างนี้เลยครับ เอา redstone เนี่ยไปวางคู่ๆกับมันนะครับ แล้วก็ลากมา เนี่ยลากมาถึงจุดนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็กดฟึบนะครับ สังเกตว่ามันจะมีไฟนะครับ แต่ตรงนี้มันยังไม่ทำงาน เอาทำไมไม่ทำงานวะ หรือว่ามันใช้ด้วยกันไม่ได้ อ่า มันใช้กับประตูได้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับ สมมุติเราจะปิดประตู เห็นปะ พอปิดปุ๊บประตูก็ปิดแล้วนะสมมุติเราเดินเข้ามาแบบขี้เกียจปิดประตูปุ๊บ เราปิด อ่า แล้วเราก็ปิดปุ๊บนะครับ อันนี้ก็ได้ละ แต่ผมมีความรู้สึกอันนี้มันใช้กับไอ้นี่ไม่ได้เหรอ มันน่าจะได้นะฮะ มันน่าจะได้ อ่าได้นะครับ ได้ได้ได้ แล้วทำไมเมื่อกี้มันไม่ได้ เอาบล็อกหาย นี่ เนี่ย ได้นะครับ ได้ ถือว่าได้ อ่า ลองใช้ตรงนี้ อ่ะ ทำไมมันไม่ได้ นะ รู้สึกมันจะใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการสอนอีกแบบหนึ่ง นะครับ หรือว่าเราจะใช้ redstone อีกอย่างหนึ่งก็คือการเหยียบ นะครับ ให้เหยียบ อ่า เช่น อ่า อย่างนี้นะครับ ใช้กับประตูเลยกว่า นะครับ ก็ ชึบชึบ เราสมมติเราไปเหยียบปุ๊บ ประตูเปิด เห็นไหม มันก็จะมีกระแสไฟฟ้าสีแดงไป นะครับ จะสังเกตว่าไฟฟ้าเนี่ย สังเกตตรงนู้นนะครับ อ่า มันจะดำได้แค่เก้าหรือสิบบล็อกไม่รู้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิบ นะครับ สิบหรือไม่ก็เก้านะครับ อ่ะ แล้วก็ มันใช้ได้อีกแบบก็คือใช้ในการทำ ประตูเหล็ก นะครับ ประตูเหล็กก็ต้องใช้ เหล็กทำนะครับ ประตูเหล็กนะ นี่ใช้ wooden wooden เอ้ยไม่ใช่ wooden อันนี้นะฮะ ประตูเหล็กนะ เปิดไม่ได้นะครับ มันเป็นเหล็ก รู้แล้วมันก็เปิดไม่ได้นะครับ เราสามารถใช้นี่ครับ layer นี่เป็นการเปิดได้ แต่เข้าไป เอ้า แล้วจะปิดยังไง ปิด เออ ปิดงี้ก็ได้นะครับ แต่มันจะขัง เรานะครับ แล้วก็ใช้อย่างนี้ได้ครับ ก็คือ สมมติ อ่า วางไว้อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ลองเอา ลองขุดเนี่ยฮะ ลองใช้แบบ เป็น เอ๊ะ มันไม่น่าจะได้ดิ ใช้กับประตูเหล็ก อันเนี้ยมันใช้ใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นอันเนี้ยใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ เอ้ย ใช้ได้เว้ย อ่า ใช้ได้นะครับ อ่า ลองอย่างนี้ก็ได้ เอา บักนะครับ บัก โอเค ก็สอนแค่นี้ก็พอนะครับ การใช้ redstone แบบง่ายๆ ซึ่งมันใช้ได้หลายแบบ แต่ผมก็สอนได้แค่นี้ เพราะว่า ผมไม่ได้ไปศึกษามาด้วยดิ นะ ผมลืมไปศึกษามาก่อนที่จะมานะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม